ตอนนี้นะคะที่กำลังเป็นกระแสในโซเชียลเลยก็คือตำโจ๊ะโจ๊ะวันนี้นะคะหยกจะมาสอนวิธีการทำตำกุ้งสดโจ๊ะโจ๊ะมาดูกันเลยจ้า วัตถุดิบที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะก็มี มะละกอ พริก กระเทียมค่ะ เพื่อความแปลกใหม่นะคะเราจะใช้เป็นน้ำตาลอ้อยแทนน้ำตาลทรายค่ะ มะเขือเทศ ผักชีใบเลื่อยค่ะเพื่อดับคาวกุ้งและเพิ่มความหอม ความแซ่บนัวที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ปูดองค่ะ สำคัญสุดๆเลยนะคะในการตำโจ๊ะโจ๊ะของเราวันนี้ก็คือน้ำปลาร้าค่ะน้ำปลาร้าวันนี้ใช้เป็นแซ่บไหมนะคะ นางเอกของเราวันนี้นั่นก็คือกุ้งสดนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปตำเราต้องทำการแกะเปลือกให้เรียบร้อยก่อน ต่อไปนะคะเราก็จะทำการล้างกุ้งและแกะเปลือกให้เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะเราก็แกะกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะไม่ใช้ส่วนหัวนะคะแล้วเราก็จะต้อง บั่งข้างหลังและเอาเส้นดำๆของมันออกค่ะ จากนั้นเพื่อเป็นการดับคาวกุ้งนะคะเราจะล้างกุ้งด้วยเกลืออีกรอบค่ะ เมื่อเราทำการล้างกุ้งด้วยน้ำเกลือเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเนี่ยเพื่อให้กุ้งกรอบฟูเราจะใช้ แช่น้ำโซดาไว้ค่ะ เพื่อลดความคาวนะคะและทำให้กุ้งเนี่ยเนื้อกรอบฟูใสค่ะ ต่อไปเราจะทำการน็อกน้ำแข็งเลยค่ะ แช่น้ำแข็งไว้นะคะ ต่อไประหว่างรอกุ้งเรามาทำการปอกและสับมะละกอกันเลยดีกว่าค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เส้นที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราจะไปทำการตำโจ๊ะโจ๊ะกันเลยจ้า นี่นะคะ การหั่นผักชีไปเรื่อยเนี่ย เราไม่ต้องหั่นให้มันเล็กมากนะคะ ให้ชิ้นประมาณนี้กำลังดีเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาตำโจ๊ะโจ๊ะกันเลยจ้า เริ่มแรกก็ใส่พริกลงไปเลยจ้า ตามใจชอบเลยนะจ๊ะ กระเทียมจ้า กระเทียมไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าใส่เยอะเกินไปจะทำให้ส้มตำเหม็นโอค่ะ ผงนัวตามใจชอบเลยจ้า ต่อไปเพื่อตัดรสให้กลมกล่อม เราจะใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ น้ำตาลที่ใช้นะคะ ใช้เป็นน้ำตาลอ้อยค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นน้ำตาลทรายก็ได้นะคะ โจ๊ะโจ๊ะใส่อีปูลงไป1ตัวเลยจ้า ต่อไปตามด้วยน้ำปลาร้าแซ่บไหม จะแซ่บไม่แซ่บก็อยู่ที่เราใส่นะคะ ต่อไปบีบมะนาว1ซี่ค่ะ ไม่ใส่เปลือกนะคะ เพราะจะทำให้ส้มตำมีรสขม ไปใส่นางเอกของเราลงไปเลยจ้าตามด้วยผักชีใบเลื่อยเพื่อดับคาว จะใส่มะเขือเทศลงไปเพื่อเพิ่มสีสันให้ดูน่ากินนะคะ สุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็มะละกอจ้า ใส่ตามใจชอบเลยนะจ๊ะ นี่ เสร็จแล้วค่ะตำโจโจ้ของเรามาลองชิมกันเลย และนี่นะคะก็เป็นหน้าตาของตำโจโจ้ของเรา เราจะมาลองชิมกันเลยนะคะว่าจะอร่อยโจโจ้ไหม อร่อยแซ่บอีหลี very good.